คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหานะวันนี้นะก็มาตามอัตราการแตกของเกม Cocktail Night นะครับผมนะ อ่ะวันนี้ถามว่าทำไมมาเล่นเกมนี้แล้วนะอัตราการแตกมันสวยแล้วก็ชอบเพลงในเกมด้วยนะครับผมนะก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะตามอัตราการแตกกันลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผม อ่ะวันนี้มากับทุน สองพันสามร้อยยี่สิบสอง บาทเท่านั้นนะก็พยายามจะเล่น safe safe ละช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเล่นเกมไหนแม่งก็โดนไปซะหมดทุกเกมเลยแล้วนะก็เลยขอ play safe ดีกว่า เล่นห้าวไปไม่แตกก็ไม่มีประโยชน์จริงๆนะ ก็เลยคิดว่าอ่ะเล่นกันแบบ safe safe นี่นะเฮ้ยอะไรอ่ะ free game มาไวเกินเปล่า ไม่ถึงหนึ่งนาทีห้าสิบวิยังไม่ถึงเลยแล้วนะ free game มาแล้ว แต่ก็ดีแต่ก็ดีแต่ก็ดี ถามว่าทำไมพูดอย่างนั้นละตกใจเฉยๆแล้วนะไม่ใช่หรอกแต่ถามว่าดีไหมชอบอยู่แล้วแหละนะ free game มาไวอ่ะ ถือว่าโอเคเลยแล้วนะ อือหือ <coughs> สวย ยังไง อืม โอเค เฮ้ย ถือว่าดีนะเนี่ย free game แม่งแบบ bet สิบแล้วนะเข้าไวมากแล้วอยู่ๆโผล่มาแบบเอ้าห้าร้อยเลย ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละ อืม อืม อืมยังไง เงียบแล้วหรือเปล่านี่ เงียบแล้วหรือเปล่านี่ ทำไมไม่จ่ายแล้วนี่ เออ อืม สวย มาต่อเว้ย ได้ว่ะ อืม <laughs> ดีเว้ยเฮ้ยทุกคน เออ มา มันก็ได้เรื่อยๆนะเนี่ยคอมโบอ่ะ อาจจะไม่ได้กำไรแบบโอเวอร์เวอร์วังอลังการนะแต่มันก็ ถือว่าคอมโบสลับไปเรื่อยๆแบบนี้แหละทุกนะ เล่นเกมแบบนี้แหละสนุกนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเล่นไปแล้วแบบ แม่งหมุนทิ้งหมุนขว้างเสีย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 อย่างเดียว อันนั้นอันนั้นก็ไม่โอเคทุกจริงๆนู่นนะ มันก็ต้องมีแบบเออได้สลับเสียได้สลับเสียอะสลับผัดกันจ่ายกันกินบ้างอะอย่างน้อยกินก็กินให้มันเนียน ไม่ใช่มึงเล่นแม่งแบบไม่คอมโบอะไรเลย แล้วก็ลงอย่างเดียว อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะ มันต้องมีสลับกันบ้างเนาะ สวยอยู่ อืม ไม่มีแล้วเหรอ auto เฮ้ย auto รู้สึกไม่ออกว่ะ อืม ไป เออ โบ๊ะบะ โบ๊ะบะ สวย อืม ซื้อฟรีไหมทุกนะ ผมว่ามันเริ่มเงียบละ ถ้าเริ่มเงียบเนี่ยเราต้องตบมันด้วยกันซื้อฟรีเกมทุกนะ แต่ล่อมมันให้ตื่นหน่อยแล้วกัน อ่ะ พันห้า โคตรแพง แต่ว่าถ้ามัน ถ้ามันจ่ายมาดีคุ้มก็ถือว่าโอเคนะ ผมก็ ก็ ก็ยอมเสี่ยงนะ สวยฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาท ขาดอีกนิดเดียว ขาดอีกประมาณ สี่ร้อย สามร้อยกว่าบาท ก็ ก็ได้ทุนคืนละ ที่เหลือก็มาเน้นกันว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับนะ อื้อหือ คอมโบหายเลยว่ะ คือคูณข้างล่างก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ คอมโบหน่อยเถอะ โอ้โห เรียบร้อย ตายกูตายเรียบร้อยเลย โอ้โห เกม ขาดทุนสี่ร้อย ก็ได้อยู่ อ่ะ ได้ ได้อยู่ ใช้คำว่าได้อยู่นะ อีกแล้วเหรอ คนดูบอกได้อยู่อีกแล้วเหรอ มึงได้อยู่ตลอดเลยนะ อืม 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 ยังไง เงียบแล้วเนี่ย ไม่มีแล้วมั้งดูละ มาปะ กดมือเอาดีกว่ามั้ง อุ๊ย เรียบร้อย พันสอง โอเค ตอนนี้กำไรอยู่แล้วนะ ก็ถือว่ายังคุ้มอยู่ เรา เรายังไม่ได้ขาดทุนนะ ตอนนี้ยังกำไรอยู่นะครับผม แต่แค่ว่า เฮ้ย เราจะทำยังไงให้เราที่จะได้กำไรในรอบต่อๆไปเนี่ย ให้มันได้เยอะขึ้น ก็มาลุ้นกัน ผมว่าน่าจะซื้อฟรีเกมอีกสักรอบแหละ วัดกันเลยถ้าซื้อฟรีเกมอีกรอบหนึ่งไม่คุ้มก็คือไม่ต่อแล้วนะ เนาะ เอาเท่าที่ไหวแล้วนะ เล่นเท่าที่ไหว ไม่ต้อง ไม่ต้องไปโอเวอร์เล่นขนาดนั้นหรอก อืม ไหวจริงไหม สองพันสองนะ เอา bet ที่สิบแล้วกัน bet ที่สิบแล้วกัน พันห้าพอแล้วนะ อ่ะ ฟรีเกมรอบสุดท้ายนะครับผม แล้วก็อาจจะมีกดมืออีกสักเล็กสักน้อย เดี๋ยวมาดูกันว่ามัน มันจะไปจบที่เท่าไหร่นะ โอเค อืม ได้ปะ ได้ก็ถือว่าโอเคนะ ก็จ่ายก็ถือว่าสวยนะ โบ๊ะเข้ามารอบนี้จบไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท ก็ยังไม่สุดอะทุกคน <coughs> ยังไม่สุด ยังไม่สุด สองพันสามร้อย ตอนนี้กำไรอยู่พันเดียวแล้วนะ เอาไงดี กดมือดีกว่าเนาะ ผมว่าพอแค่นี้มันดู ง่ายไป มันดูง่ายไปนิดนึง อ่ะ bet bet ห้าสิบเลยแล้วกัน auto สิบก่อนแล้วก็เดี๋ยวกดมือย้ำนะ <coughs> เออ สวย มา มาเด้ เฮ้ย โคตรดีทำไปเล่นไปตรงนะ คอมโบมันดีนะ แต่ว่ามันเชื่อมแค่มันไม่สุดแค่นั้นเองทุกคน คือถ้ามันลงตรงช่องคูณอ่ะ มันจะสุดมาก ตอนเนี้ย อุ้ย ฟรีมาเรียบร้อย เฮ้ย ถ้าจ่ายดีก็คือจบเลยนะ รอบนี้คือผมหยุดเลยนะ สวยจริงว่ะ สวยดิ สองพันสองร้อยแปดสิบห้า มาแล้วนะ กำไร กำไร สองพัน กว่า สามพัน กว่าแล้วตอนนี้ อืม อุ้ย โคตรสุดอะ ทำเป็นเล่นไปแล้วนะ หกพันแล้วว่ะ ไอ้ที่เจ็ดพันแน่เลยเจ็ดพันแน่เลยมาอีกนิดเดียว เออ มาต่ออีกนิดนึง สวย โอ้โห สองพันหกร้อยสิบสองบาท ยังได้ต่ออยู่อีกนิดนึงผมว่ายังยังเหลืออยู่อีกตั้งสี่หมุนนู่นนะ หกพันกว่าโอ้โห กำไรเท่าไหร่แล้วเนี่ย เท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเจ็ดพันแปดพันประมาณนี้แล้วนะ ประมาณ หกพันเจ็ดพันอะหกพันเจ็ดพันก็พอแล้วนะฟรีเกมถือว่าจ่ายสุดมากๆรอบนี้นะครับผมคุ้มสัสๆเลยนะเข้าเองนะอันนี้นะแต่ซื้อไปแต่ละรอบเนี่ยขาดทุนหมดเลยนะครับผมแต่ก็ขาดทุนไม่เยอะก็ถือว่าโอเคสำหรับ Cocktail Night วันนี้ก็จบประมาณนี้แล้วนะใครสนใจก็กลุ่มไปดูตามกันแตกลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสุดจริงวันนี้นะเกมนี้นะ